หลายๆเรื่องในชีวิตเลย ที่หลายคนไม่เข้าใจเรา และมีแต่เราเท่านั้นที่จะรู้ดีที่สุด เราจึงไม่ชอบโดนถูกเข้าใจผิด ถูกเปรียบเทียบ หรือกล่าวหาว่าเราเป็นแบบนั้นแบบนี้สักเท่าไหร่ แต่ชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แหละ ไม่มีใครมารู้ใจเรา เข้าใจทุกความคิดของเราได้ดีเท่ากับตัวเราเอง หรือมารับรู้ว่าเรื่องเดียวกัน แต่เรารู้สึกเหนื่อยมาก หรือสิ่งที่เรากำลังเจออยู่ตอนนี้มันสาหัสต่อเราแค่ไหน เอาเป็นว่าไม่เข้าใจไม่เป็นไร ไม่รับรู้ไม่ว่าเลย แต่อย่ามาตัดสินกันก็พอ แต่หากว่าเขาตัดสินไปแล้ว มันก็เป็นหน้าที่เราอีกนั่นแหละ ที่จะวางคำวิพากษ์วิจารณ์ วางความคิดของคนอื่นเสีย และตัวเราด้วย ถ้าเกิดหมกมุ่นกับความคิดถึงเรื่องของตัวเอง เรื่องที่กังวลมากเกินไป เราก็จะต้องรู้จักวางมันด้วย การวางลงนั่นแหละ มันจะทำให้เราเบา มันจะทำให้พลังงานดีๆกลับคืนเข้ามาสู่จิตใจ เพื่อจะได้เป็นอุปกรณ์ในการสู้กับปัญหาชีวิตต่อไป
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ